การเลี้ยงลูกอ๊อด ลูกอ๊อดที่เกิดใหม่จะมีรูปร่างคล้ายลูกปลาที่มีหัวโต มีหางยาวและครีบช่วยในการเคลื่อนที่ ซึ่งจะเคลื่อนไหวโดยการว่ายน้ำ หายใจด้วยเหงือกและผิวหนัง หลังจากที่ถุงไข่แดงยุบ ลูกอ๊อดจะเริ่มว่ายน้ำออกหาอาหาร ในธรรมชาติ ระยะนี้จะกินแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสัตว์เป็นอาหาร การเลี้ยงลูกอ๊อดจะเลี้ยงในบ่อฟักไข่ที่มีขนาด 15-20 ตารางเมตร เติมน้ำให้ลึก 25-30 เซนติเมตร หลังจากถุงไข่แดงที่ท้องลูกอ๊อดหายไป และลูกอ๊อดเริ่มว่ายน้ำ ระยะนี้จะเริ่มให้อาหารลูกอ๊อด โดยให้อาหารผงสำเร็จรูปที่มีโปรตีน 40-50% ผสมกับน้ำปั้นเป็นก้อนให้ลูกอ๊อดกินวันละ 2-3 ครั้ง เป็นเวลา 3-5 วัน หรือบางกรณีอาจให้ไรแดงหรือให้ไข่ตุ๋นก็ได้ จากนั้นจึงเริ่มให้อาหารเม็ดขนาดเล็กที่มีโปรตีน 40-45% ให้กินวันละ 2-3 ครั้ง ข้อควรระวังในการเลี้ยงลูกอ๊อดคือ ควรให้อาหารให้เพียงพอ เพราะหากให้อาหารไม่เพียงพอ ลูกอ๊อดจะกินกันเอง และควรระวังเรื่องน้ำเน่าเสีย เพราะอาจทำให้ลูกอ๊อดเกิดโรคได้ง่าย ในระหว่างการเลี้ยงลูกอ๊อดอาจเปลี่ยนถ่ายน้ำสัปดาห์ละ1 ครั้ง เมื่อลูกอ๊อดโตขึ้นจนมีอายุประมาณ 18-20 วัน นับจากวันที่ฟักเป็นตัว จะเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นลูกกบ โดยจะเริ่มจากการสร้างขาหลัง ในระยะนี้สามารถจับลูกอ๊อดมาจำหน่ายได้ โดยการใช้อวนตะข่ายไนลอนสีฟ้าลากลูกอ๊อดมาจำหน่าย ซึ่งบ่อขนาด 15-20 ตารางเมตร อาจได้ผลผลิต 30-60 กิโลกรัมต่อ1รอบการผลิตหรือ 20 วัน และหากไม่ต้องการจำหน่าย อาจเลี้ยงต่อเป็นลูกกบได้ นอกจากการเลี้ยงลูกอ๊อดในบ่อพลาสติก PE แล้ว ยังสามารถเลี้ยงลูกอ๊อดในบ่อประเภทอื่นๆได้ เช่น การเลี้ยงในกระชังที่วางในน้ำขัง หรือการนำกระชังไปแขวนในบ่อน้ำ หรือการเลี้ยงในแปลงนาที่ปูพื้นบ่อหรือไม่ปูพื้นบ่อก็ได้ แล้วทำการล้อมบ่อด้วยตะข่ายไนลอนสีฟ้าเพื่อป้องกันศัตรูของลูกอ๊อด เป็นต้น